เมื่อก่อนคุณเคยได้ยินพวกร้าน ทำผมแถวแถวทองหล่อที่แบบต่อคิวไหม เมื่อก่อนคุณเคยได้ยินร้านทำผมสยามที่แบบว่า ลูกค้าไปก่อนเที่ยงอีกราคาหนึ่งหลังบัตรเที่ยงบ่ายโมงอีกราคาหนึ่งแล้วลูกค้านั่งต่อแถวเป็นสิบยี่สิบคิวอย่างเงี้ย เคยได้ยินไหม เรื่องพวกเนี้ยเขาเรียกว่า ออนไลน์ is the king ก็คือหมายความว่าไงหมายความว่าถ้า เกิดใครกระโดดเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้ก่อน แบบนี้เขาเรียกว่า traffic ต่อไปนะครับค่าโฆษณา ค่าใช้จ่าย ค่า ต่างๆพวกนี้ในการทำการตลาด จะไปเกาะอยู่ที่ traffic แปลให้เข้าใจง่ายกว่านั้นคืออะไร ถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าก็คือค่าเช่าห้างไง ค่าเช่าห้างต่างกันที่อะไร ต่างกันที่ทำเลต่างกันที่จำนวนคนใช่ไหมถ้าห้างไม่ค่อยดังค่าเช่าจะถูกจริงปะ ถ้าห้างที่คนน้อยๆค่าเช่าจะไม่แพงผมกำลังจะบอกว่านะฮะค่า traffic ตรงเนี้ยไม่ได้หายไปไหนแต่มันไปอยู่ในออนไลน์ คุณต้องการให้คนเห็นแสนหนึ่งคุณอาจจะใช้เงินหลักหมื่นแต่ในมุมกลับกันคุณรู้ไหมครับว่าในตลาดเมืองไทยโดยเฉพาะช่างทำผมมองเรื่องพวกนี้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองพอไปอยู่ในออนไลน์บางคนกลับไม่กล้าลงทุนทั้งๆที่ต้องการ traffic ถ้าเราไม่สร้าง traffic ไปไม่ทำการตลาดตรงนี้นะครับหรือไม่ใส่ใจเลยมองว่าเป็นค่าใช้จ่าย มันก็จะยิ่งทำให้ลูกค้าไปเจอร้านอื่น